ประวัติโดยย่อของนักเตะชาวชวาเลีย สวัสดีครับ นักเตะชาวชวาเลีย วันนี้ผมขอสัมภาษณ์อะไรสั้นๆหน่อยนะครับ คุณเกิดวันที่ 22 กุมภาพันธ์ อายุ 15 ปี กรุ๊ปเลือด B สูง 174 เซนใช่ไหมครับ อะ อะไรนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ฟัง ไม่เป็นไรครับ ถ้างั้นขอเริ่มสัมภาษณ์สั้นๆ เรื่องงานอดิเรกแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าวันอื่นได้ไหมครับ วันนี้ผมขี้เกียจแล้ว ถ้างั้นสะดวกตอนไหนครับ จริงๆ แล้วงานอดิเรกของผมชอบทำให้คนอื่นตกใจ พูดเรื่องแปลกๆ ให้คนอื่นตกกระใจเล่นนะครับผม แล้วถ้าเกิดโดนเกลียด ผมก็ไม่ได้แคร์อะไร อย่างนี้นี่เองนะครับ ครอบครัวของคุณมีใครบ้างเหรอครับ มีพ่อ แม่ พี่สาว พี่ชาย ตัวผม น้องชาย น้องสาว น้องสาว น้องชาย น้องสาวอีกที เอาล่ะ เดาออกไหมครับว่าผมเริ่มโกหกจากตรงไหน ไอเด็กเวรนี่ ไม่ดีกว่าครับ แล้วสัตว์ที่ชอบคืออะไรเหรอครับ คนครับ ในสายตาผม คนก็คือสัตว์นะครับ ภาพยนตร์ที่ชอบเหรอครับ ชอบอะไร อลิสแดนมหัศจรรย์ครับ ผมชอบแมวเชสเชียร์มากเลยครับ ถ้างั้นผมขอถามแบบรวบรัดทีเดียวเลยนะครับ มีสิ่งที่ถูกทำและชอบและถูกทำและให้เศร้าบ้างไหมครับ รวมไปถึงของกินด้วย ผมนั่นเหรอ เวลาที่คนอื่นไม่เข้าใจสิ่งที่ผมพูดหรือทำนั่นแหละ คือสิ่งที่ผมชอบมากๆเลย และสิ่งที่ทำให้ผมเศร้าก็คือ เวลาที่คนอ่านความรู้สึกผมออก มันรู้สึกเศร้ายังไงก็ไม่รู้ ในส่วนของกินก็ชอบมาการองโดยเฉพาะของญี่ปุ่น อร่อยมาก
Yummy.
อาหารที่ไม่ชอบก็คือบลูชีสมันเหมือนเชื้อราแหวะ ขอบคุณมากครับสำหรับคำให้สัมภาษณ์